กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ThreeKrit นะครับนะก่อนอื่นเลยก่อนอื่นใดนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะที่อาจจะมีหลายๆคลิปนะครับที่ภาพมันแตกนะครับนะก็ตอนนี้ก็พยายามจะแก้ไขนะครับ ก็หวังว่าคลิปเนี่ยภาพจะไม่แตกนะถ้าภาพแตกก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับนะกูก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วเพื่อไม่ให้คลิปภาพมันแตกนะครับนะ แต่มันก็แตกได้อะเนาะครับน้องๆโอเคนะวันนี้เราก็อยู่กันในแบบที่มีชื่อว่า อะไรวะ อันนี้ไม่น่าไม่น่าอ่านนะ อ่านแค่นี้เอกออฟอะไรวะ เอสอะไรเนี่ยเอสเอนิคัตเออ น่าจะเอนิคัตนั่นแหละ เออ แล้วแต่เออ ก็คือทำไมถึงพี่มาแบบ map ดีได้นะครับ กูเห็นหน้าปกเนี่ยมันโอเคนะ ค่อนข้างแบบเบื่อ Sword Burst หรือ Sword Sword Art Online นั่นแหละนะครับนะ แล้วก็มีหมูป่าเจ้าเดิมนะแล้วก็มีดาบสุดอลังการตามต้นฉบับของนี่แหละ Sword Burst Sword Blast นั่นแหละนะครับนะ เออ เหมือนจะเป็นเกมที่เพิ่งเปิดมาใหม่เลยนะครับนะ มาดู game pass กันดีกว่า โอ้ shit game pass อย่างแพงครับ ไม่ได้อย่างถูกนะ อี พี คูณสองเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้อะไรอ่ะ coin เหรอ coin coin ถูกจังอ่ะ เออ อันนี้ drop ผมแพงมาก แพงมากๆ to get พี วี พี อันนี้ อันนี้ไม่มั่นใจนะ คือยังไงเป็นการสามารถทาลบ พี วี พี ได้เหรอ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับนะ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยค่อนข้างคุ้มกว่าเขาเรียกว่า Sword Burst นั่นแหละ เออ Sword Burst นะครับนะ คุ้มกว่า Sword Burst นะครับ เพราะ Sword Burst เนี่ยมันจะใช้ยังไงวะ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเป็นจำนวนชั่วโมงหนึ่งร้อยเก้าเก้านะครับ แต่ว่าเนี่ยถาวรไปเลยนะครับนะ ถ้าใครรวยก็ซื้อไปนะครับนะ แต่ว่าตาม step concept ช่องเราแล้วก็คือไม่ซื้อนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้ากันไปในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ ไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ แล้วในตัวเกมก็ได้ยินเสียงเพลงแบบเบาๆนิดนึงนะครับนะ ก็ลองฟังดู ได้ยินไหม ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์ปะนะครับนะ แต่ขอปิดไว้ก่อนละกัน โอเคนะครับ ตอนนี้พี่ก็ได้ปิดเสียงเพลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กูกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับนะ แต่เบาหน่อยนะ คงไม่ติดหรอกแต่กันไว้ก่อนนะครับ ก็อย่างแรกก็มีแค่ new game นะ ก็กด new game ไป ภาพค่อนข้างสวยนะเนี่ย โอ้อันนี้เหมือนจะเป็นการแต่งตัวละครนะครับนะเออแต่งตัวละครทรงผมแบบไหนดี โอ้โห แต่ละทรงผม เออ แล้วก็เป็นทรงผมต้นฉบับเราแล้วกันนะครับนะ เออ เนี่ยเนี่ยต้นฉบับเราแล้วกันง่ายดี เออ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงหน่อย อันนี้ดีไหม โอ้โห น่าจะ น่าจะเท่นะ เฮ้ย อันนี้ไม่เอา ดู ดูเถ่าไป
A few moments later.
โอเคนะ ตอนนี้ก็ได้แต่งตัวเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็แต่งตัวนี้ก็หน้าตาออกจะหล่อเหลานะครับนะ ไม่เน้นแต่งตัวหรูหรานะครับนะ เน้นต้อง เน้นแต่งตัวกวนตีนนะ ไม่ได้เน้นต่องเออ เน้นแต่งตัวกวนตีนนะครับนะ ใช่ โอเคนะครับนะ อันนี้ก็ได้อยู่ในตัวเกมของจริงแล้วนะครับนะ บอกเลยว่าภาพโคตรสวย แล้วแล้วแล้วทรงผมกูนี่มันก็กวนตีกับหน้ากูเหลือเกินนะ เหมือนเด็กแบบเด็กบมเด็กแว้นอะนะ คือค่อนข้างโอเคแต่กูอย่างเดียวว่าเสียงเพลงเนี่ย แต่คือถ้าปิดไปแล้วเนี่ยกลัวจะแบบจะไม่ได้อรรถรสนะครับ ก็ทนฟังเสียงเพลงไว้นิดหน่อยละกันนะครับนะ ที่เข้าเลยนี่ภาพสวยจริงนะ อันนี้สวยจริงนะครับ สวยมาก แล้วคือมันเปิดยังไงอ่ะ เปิดพูดยังไงอ่ะ กล่องเก็บของเราอ่ะครับ เปิดยังไงอ่ะ กดแท็บคือเมนู โอ้เหมือนเกิน นี่เหมือนจะเป็นการแบบ skill อาวุธโอ้โหเอออันนี้เหมือนเหมือนแบบเหมือนไอ้ไอ้นั้นอะไรนะไอ้ไอ้ในการ์ตูนอะไร Sword Art Online นะเหมือนมากเหมือนมาก อันนี้เอ้ยกดกันดิอันนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้นะครับนะกิวดีดีดี ส่วนนี้ก็เป็นการ trade นะครับนั้นอันนี้ก็จะเป็นการยังไงอะท้ารบเหรออันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็เป็น map นะครับอ๋อนี่เป็น quest full teleport เนาะนี่คือชั้นที่เราแบบสามารถไปได้นะครับนะ ตั้งค่า option เขาคิดว่าปุ่มปิดเพลง พี พี on off เราก็เปิด on ไปแล้วกันนะเผื่อมีผู้กล้าที่ไหนมาท้าเราเนาะ อ๋อกด Q เพื่อเป็นการชักดาบนะครับแล้วนี่ดาบใครวะเนี่ยอ๋อเนี่ยดาบคิริโตะปะที่ที่มันไอ้นั้นอะมาจากไหนๆนะคุณลืมแล้วว่ะเออก็เราไปหากันเอาเลยกันนะครับนะโอ้เกมนี้พี่บอกเลยครับนะเกมนี้สมจริงสุดๆเลยนะครับนะทุกคนต้องได้ลองมาเล่นนะครับสมจริงสุดๆเลยดูดิสมจริงสุดๆเลยเกมเนี่ยโอ้โหสุดยอด ซี วี Control อ๋อ Control เพื่อเป็นการวิ่งแล้วนี่คืออะไรอะอะไรเนี่ยอีวิทคืออะไรกดถ้าเรากดตรงนี้ก็คืออ๋อเป็นปาร์ตี้นะครับนะโอเคนะครับหลังจากที่เดินสำรวจมานะนะก็ในเมืองนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะอันนี้เดินไม่ได้ทั่วนะนะก็แค่ละแวกนิดเดียวอ่ะนะพี่ไม่รู้ว่ามีอะไรมากนะครับพี่ก็ไม่ได้เดินหมดนะครับนะอาจจะมีจุดซื้ออาวุธหรืออะไรอย่างอื่นนะครับอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะอย่างแรกเลยนะครับน้องๆเราก็ต้องขึ้นที่สูงไว้นะครับเพื่อเป็นการหาทำลมทำเลนะส่วนตรงเนี้ยน่าจะเป็นทางไปบอสแน่นอนนะครับนะฟันไปเลยฟันด้วยกันไหนเลือดมันวะกูไม่เห็นเลือดหมูป่าเลยไหนเลือดมันฮะกูฟันอะไรอยู่เนี่ยเอ้า เกม เกมดีครับกูฟันอะไรเนี่ยโอ้เลือดก็ไม่มีให้กูฟันแต่เลือดกูลดนะ มันไม่มีเลือดให้อ่ะครับท่านผู้ชม เอ้า แล้วโอ้กูแตกกูแตกกูแตกครับ ไม่มีเลือดให้กูด้วย มันบั๊กก่อนหรือยังไงอ่ะ มันก็มันมันบั๊กก่อนเราตีไม่ตายอ่ะเดี๋ยวนะเกม เกม เกม โอ้โอ้ โอ้แตกหนึ่งครับโอ้ โอ้ โอ้เชิด โอ้กูจะแตกโอ้โหรู้เลือดครับเท่ากับหมอบกับมิบนะครับนะคืออะไรไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ขอดีกันคือมันคืออะไรมันไม่ว่าอ๋อมันน่าจะบักนะเนี่ยเนี่ยอย่างไอตัวเนี่ยมันมีหลอดเลือดเราควรจะตีตัวนี้นะครับนะแต่มันไอพวกนี้มันบั๊กอะเขาต้องรอเขาแก้ไขนะครับนะอย่าตอนนี้เอออย่ารอลูกน้องมาก่อนนะครับนะไม่มีลูกน้องเราไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวลองบวกหมูป่าตัวที่มันมีเลือดดูครับว่าเลือดมันจะลดเยอะไหม โอ้โหเนี่ยลดอย่างเยอะเตี้ยกูฟันเป็นร้อยทีไม่ตายนะ เนี่ยกูฟันถ้ากูเอานั้นมาฟันตัวเนี้ยกูได้สองสามตัวเลยอ่ะอันนี้พูดจริงเอาดิเพื่อนเอาดิ กูแตกครับโอเคนะหลังจากที่เราตายมาก็จะมาเกิดตรงแท่งสมรภูมินะแล้วกูก็ได้ห่างตามาเห็นนะครับว่าด้านหลังมันมีอะไรเยอะกว่านี้เนี่ยตรงนี้คือชอบซื้อเป็นแบบเป็นชอบอะนะโอ้ก็จะมีอาวุธอะไรนะโอ้ยอาวุธปวดหัวเหลือเกินอ๋อเป็นการส่อง คือมึงไม่มีแบบรูปร่างให้กูดูใช่ไหมให้กูแบบส่องเอาอย่างนี้เหรอ สุดยอดเดี๋ยวนะ อ๋อนี่กด sell item มันจะเป็นหน้าขายของเรา ส่วนนี้เป็นพวกกับแบบอะไรนะยาอะไรประมาณนี้นะครับนะ เออแจ๋วแจ๋วส่วนนี้ก็เป็น shop level สามนะครับเกมก็ควรจะเพิ่มอะไรมากกว่านี้แต่คืออันนี้ยอมรับเลยครับภาพสวยมากนะภาพสวยมากโอเคนะครับนะหลังจากที่กูเดินมาทั่ว map นะครับนะกูไม่เจอหมูป่าที่มันมีเลือดเลยนะครับนะก็เพิ่งมาเจอตัวนี้เลยนะเนี่ยนะพูดสดแล้วก็มาเจอนะครับนะเนี่ยขอตีหน่อยกันนะส่วนใหญ่จะเจอตัวที่มัน bug ครับไม่มีเลือดให้เราเนาะซึ่งก็อย่าไปตีมันเลยครับมันจะเสียเวลาชีวิตนะครับนะ อย่างเนี้ย โอ้เนี่ยได้ item อี เอ็กซ์ พี สอง coin สิบมันต้องอย่างนี้นะไม่ใช่ตัวที่มันไม่มีเลือดใครมันจะไปตีว่าโอ้โหใครมันจะไปฆ่าได้อย่างเนี้ยโอ้โหตรงนี้เพียบเลยตรงนี้เพียบ ตรงนี้งานดีนะครับนะแล้วลูกน้องกูหายไปไหนวะเนี่ย ลูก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 น้องกูหายครับ ลูกน้องก็โดนหมูหมูป่าแดกแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวเรามาตีก่อนนะครับนะตอนนี้เลือดเราน่าจะพอไหวนะน่าจะไหวนะครับเราต้องตีเรื่อยเลยคือ step หมุนได้ไหมหมุนตีได้ไหม หมุนตีเหมือนจะใช้ไม่ได้ผลนะหรือได้ผลอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ก็ขี้แล้วดูเลือดครับเกือบแตกตรงนี้หลอดอะไรอันนี้หลอดอ๋อนี่หลอดเลือดส่วนนี้หลอดเบลนะครับนะโอ้ โอ้โหแล้วตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยครับท่านผู้ชมตัวอะไรเนี่ย ฆ่ามันฆ่ามันตีหลังโอ้โห monster โกงเกิน ตีข้างหน้าข้างหลังได้ด้วย โกงเกินตีอะไรคนไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยตีหมาอยู่ ตีทีนึงก็ถอย ตีแล้วถอยตีแล้วถอยไง เนี่ยเนี่ย ตีขาไปดิ ตีขาแล้วถอยอ่ะตีขาเอ้ยมันมันเปลี่ยนตำแหน่งทำไมล่ะคนเดิมก็ดีอยู่แล้วมันเปลี่ยนตำแหน่งทำไมล่ะ โอ้โหมันตัดแรงด้วยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหเพื่อนวิ่งหนีโอ้โห โอ้โหไวเกินไวเกินเออนี่เลยเนี่ยอ๋อติดบั๊กเอาหมาติดบั๊กเอา เราจะตีทีนึงครับนะตีทีนึงก็ถอย ถอยถอย ถอยตีก็ถอยไง step เชิงผมหนาครับ เชิงหนาไหมล่ะกูแตกโอเคนะครับนะตอนนี้ก็ได้อยู่ในห้องบอสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ห้องบอสสิหน้าประตูบอสนะครับนะก็กูได้รวบรวมพวกมาทั้งหมดก็หลายคนอยู่แหละแต่มันเข้าไปกันแล้วนะครับนะก็ทั้งหมดนี้อาจน่าจะเป็นคนไทยหมดนะครับนะเพราะว่าคนไทยเล่นเยอะมากเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้ากันไปกันเลยละกันนะครับไปว้าวตัวอะไรกันวะเนี่ย ทางไหนวะท่านผู้ชม เราควรไปทางไหนดีขวาร้ายซ้ายดีกูไปซ้ายละกันวิ่งละจ้ะ ชักตาวิ่งเฮ้ยตามมาดีตามมา ตามมาดีเหลือแค่อะไรวะไม่เขียนอะไรอ่ะ ตามกูมา เพื่อน เพื่อนไม่ตามโอ้ไปคนเดียวก็ได้โอ้โหเพื่อนไม่ตุ่มไม่ตามว่ะท่านผู้ชมตามมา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  โอ้มัวเด็ดตีโอ้ตีทำไม เราต้องวิ่งไปนะครับนะวิ่งไปเรื่อยๆ ไอ้พวกตีมันมันไม่โหดหรอกครับท่านผู้ชม นี่เราวิ่งผ่านไปเลย วิ่งแบบพี่ตูนอะ โหตรงนี้ทางมืดมากทางมืดห้องบอสมันอยู่ไกลไหมไหนวะท่านผู้ชมว่าอยู่ไกลไหมครับห้องบอสเนี่ย เฮ้ยข้างหน้าป่ะห้องบอสอะใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่ทางไหนวะเนี่ยตรงแล้วกันตรงแล้วกันถ้าเราไปขวาเนี่ยอาจจะอ้อมไปนะครับนะ เออทางนี้ก็ทางไหนวะ ซ้ายขวาวะซ้ายขวาดีวะ ขวาที่แบบมันดูแบบ dark dark น่ากลัวน่ากลัวดีนะครับนะอาจจะขวานะครับโอเคแล้วเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวขอตัดไปตอนถึงห้องบอสแล้วกันนะครับน่าจะนานนะครับนะโอเคนะครับนะหลังจากที่กูเดินมามั่วนะครับนะกูก็ได้เจอห้องบอสไหมครับท่านผู้ชมดูดิห้องบอส โอ้โหเดี๋ยวอันนี้เดินมามั่วจริงๆนะครับนะตอนแรกอะพี่กับน้องเขาเนี่ยถอดใจเลยนะครับนะก็แบบมีแรงคือแต่นะแต่ว่าจะฆ่าไงอะประเด็นนะโอ้โหแล้วดูหน้าบอสดิหันหลังให้กูอีก เออบอสครับมึง เอ เอฟ เค ป่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นด้วยบอสโอ้โหเกรงใจกูบ้างดิบอสโอ้โหทีเดียวหายทีเดียวแล้วกูจะไปเหลือขี้มาพรมมะพร้าวเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเราจะสู้ไงอะครับท่านผู้ชม ดูดิ ตีขา ตีขาโอ้โหน่ากลัวเกินน่ากลัวเกินน่ากลัวเกินดูดูมันวิ่งดิน่ากลัวเกินน่ากลัวเกิน ฮึบสเต็ปจุกหลบฟันขา กูแตกโอเคนะครับก็สำหรับ map เออสัก map ละกันนะครับกูลืมนะครับนะก็เป็น map ที่ค่อนข้างสนุกเลยนะครับนะแต่ว่ายังติดเรื่อง bug นะครับนะควรจะแก้ไขโดยด่วนนะครับสำหรับเรื่อง bug นะครับนะเพราะว่าเราฟาร์มกันไม่ได้เลยจริงๆนะครับก็บอสนี่แม่งโหดเหลือเกินนะครับนะว่างๆก็มาเล่นกันได้นะสำหรับเกมแนวฟาร์ม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับก็สนุกมากเลยครับสนุกจริงๆนะนี่สนุกจริงแต่ก็ระบบเกมระบบเกมเนี่ยเขาชอบนะแต่ว่าขายอย่างเดียวนะครับมัน bug นะครับนะแล้วก็ monster นี่แม่งตีแรงชิบหายเลยนะครับนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับไปแล้วบ๊ายบาย